สวัสดีครับวันก่อนเราได้มีโอกาสเดินทางไปแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อร้านบ้านขุนทวีเป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองครับบรรยากาศดีมากๆเลยตรงข้ามคือวัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับเยื้องๆกันก็จะเป็นตลาดร่มหุบร้านนี้มีตำนานครับตัวร้านจะเป็นบ้านเก่าแก่อายุกว่า100 ปีนะครับสร้างด้วยช่างฝีมือชาวจีนพี่บีเจ้าของร้านบอกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านปูนหลังแรกในแม่กลองนะครับเจ้าของคือท่านขุนทวีราชทรัพย์เป็นข้าราชการในสมัยรัชกาลที่6นะครับตอนนี้เปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นสถานที่จัดงาน wedding แบบครบวงจร มีเรือนรับรอง เรือนที่พัก ห้องจัดเลี้ยง indoor outdoor นะครับ ในส่วนของชั้นล่างก็จะตกแต่งด้วยของสะสมเก่าแก่ที่ตกทอดกันมา มีซุ้มศาลาริมน้ำ มีทั้งแบบนั่งโต๊ะและนั่งพื้น รับลมเย็นสบายมองเห็นเรือแล่นไปมานะครับ ส่วนอาหารก็จะเป็นเมนูอาหารไทยพื้นบ้านที่ใช้วัตถุดิบสดๆจากทะเล รสชาติดั้งเดิมนะครับ เป็นสูตรของคุณแม่ที่จะมีความเป็นอาหารใต้นิดหน่อย พวกน้ำพริกแกงเผ็ดแกงส้มก็จะเป็นสูตรแกงใต้นะครับ แล้วก็บางเมนูเนี่ยจะเป็นอาหารพื้นถิ่นที่หากินได้ที่แม่กลองเท่านั้นนะครับ มาที่นี่เมนูห้ามพลาดเลยคือกุ้งทอดเกลือ กุ้งแม่น้ำมีหลายไซส์ครับ อย่างตัวนี้ 3 ตัวโลราคา 1,790 บาท เมนูที่ขายดีก็คงจะเป็นกุ้งเผากับกุ้งทอดเกลือนะครับ วันนี้ให้เขาทำมา 2 แบบเลย เป็นกุ้งเผา 1 ตัวและกุ้งทอดเกลือ 2 ตัว แล้วก็จะมีไซส์กลางๆประมาณ 8 ตัวโลนะครับ เดี๋ยวก็ย่างไปพร้อมๆกันเลยครับ ส่วนในครัวก็กำลังทำกุ้งทอดเกลือนะครับ เป็นเมนูสุดฮิตเลยที่หลายๆคนชอบ กุ้งต้องตัวใหญ่และสดถึงจะทำอร่อยครับ ขั้นตอนก็เริ่มจากการเอากุ้งแม่น้ำล้างแกะเปลือกผ่าหลังทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มาลงทอดในน้ำมันครับ ต้องเป็นน้ำมันใหม่ๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เขาจะทอดน้ำมันใหม่ทุกครั้ง ระหว่างทอดกุ้งเนี่ยมันก็จะมีมันจากหัวกุ้งออกมาผสมในน้ำมันนะครับทำให้เกิดกลิ่นหอม น้ำมันที่เหลือก็ปรุงรสนิดหน่อยตามสูตรของทางร้าน เสร็จแล้วก็ราดกลับลงไปบนตัวกุ้งนะครับ ความอร่อยของเมนูนี้คือเราจะได้กินเนื้อกุ้งที่สดนุ่มเด้ง ผสมกับน้ำมันหอมๆจากมันกุ้ง มีรสชาติเค็มนิดๆหวานหน่อยๆ แล้วถ้ากุ้งตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีมันหัวกุ้งออกมาแบบนี้นะครับ เนื้อก็แตะน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติ ส่วนน้ำมันกุ้งก็คลุกข้าวกินได้เลยครับ กุ้งแม่น้ำทอดเกลือก็เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับกุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ เนื้อขาวฟูมันเยิ้มเลย เฉลี่ยก็ราคาตัวละไม่ถึง 600นะครับ ถ้าขายตามน้ำหนัก กุ้งเผามาดีไม่สุกจนเนื้อแข็ง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บและหอมมะนาวมากๆ ส่วนจานนี้เป็นกุ้งเล็กนะครับ ไม่เล็กหรอกครับ 8 ตัวโลเนื้อกำลังดีไม่เหนียวเกินไป บางคนก็ชอบกุ้งเล็กมากกว่ากุ้งใหญ่ด้วยซ้ำไปครับ จานนี้ 999 ต่อมาเป็นหมึกผัดกะปิครับ ซึ่งเวลาเขาผัดเนี่ยจะใช้เทคนิคผัดไฟแรงเพื่อให้เกิดความหอม จากนั้นก็จะลงซอสกะปิสูตรเด็ดของทางร้านที่จะใช้กะปิคลองโคน ซึ่งให้กลิ่นหอมสีสวยและไม่เค็มมากนะครับ รสชาติจะออกหวานเค็มคลุกเคล้ามากับเนื้อหมึกเด้งๆ จานนี้ทั้งกลิ่นและรสชาติสุดยอดมากราคา 250 ต่อมาเป็นเมนูพื้นบ้านที่หลายคนน่าจะชอบครับ ต้มกะทิใส่บัวใส่ปลาทูนึ่งแม่กลองครับ ปลาทูที่อร่อยที่สุดอยู่ที่แหล่งนี้นะครับ ดังนั้นจะพลาดไม่ได้เลย เนื้อปลาทูมันกับใส่บัวที่ดูดน้ำแกงเข้าไปจนชุ่ม รสชาติเค็มเปรี้ยวหวานกลมกล่อมดีเลยครับ ถ้วยนี้ 150 บาท ปลาทูนึ่งเอาไปต้มกะทิส่วนปลาทูสดเนี่ยต้องเอาไปทำต้มยำน้ำใสครับหม้อนี้เด็ดเลยครับมีใครง่วงๆมึนๆมาเจอน้ำต้มยำร้านนี้เข้าไปตาสว่างแน่นอนเพราะว่ารสชาติจะเปรี้ยวกระแทกใจมากเขาปรุงรสได้แซ่บจริงๆครับเผ็ดหอมพริกขี้หนูสวนหอมมะนาวแล้วก็ยังมีตะลิงปลิงเพิ่มความเปรี้ยวมาอีกครับเป็นต้มยำน้ำใสที่หอมใบกะเพราสดแล้วเปรี้ยวสดชื่นดีมากๆราคา180 บาทเมนูต่อมาเป็นแกงปูใบชะพลูเมนูนี้ถ้าไปใต้ต้องสั่งเลยนะครับสูตรพริกแกงต้องถึงเครื่องถึงจะอร่อยเป็นแกงที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับใบชะพลูมันจะมีกลิ่นหอมบวกกับน้ำแกงกะทิข้นๆแล้วก็ดูเนื้อปูที่เขาให้มานี่ครับก้อนใหญ่จุใจมากๆกินกับเส้นหมี่หรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับราคา380 บาทเมนูต่อมาเป็นน้ำชุบหยำกุ้งครับเป็นน้ำพริกกะปิแบบไม่ได้ใช้ครกตำมาเลยไม่ได้ข้นเหมือนน้ำพริกกะปิภาคกลางทั่วไปนะครับเมนูนี้บางทีเขาก็จะเรียกว่าน้ำพริกโจรครับมีตำนานก็คือมีโจรมาปล้นแล้วก็เกิดหิวข้าวเดินเข้าไปในครัวหยิบอะไรได้ก็มาผสมผสมใช้มือขยำรีบกินรีบไปก็เลยเกิดมาเป็นเมนูนี้นะครับก็จะมีกุ้งเป็นชิ้นๆมีรสชาติน้ำพริกกะปิแซ่บๆนี่นะครับราคา180 บาทต่อมาเป็นเมนูปลากระพงท่องสวนครับปลากระพงทอดทั้งตัวราดด้วยน้ำยำโบราณคำว่ายำโบราณเนี่ยต้องมีน้ำพริกเผานะครับแล้วก็น้ำยำจะรสชาติหวานๆนัวๆกลมกล่อมไม่เผ็ดมากท่องสวนเนี่ยเขาก็จะใส่ผักสมุนไพรหลายๆอย่างนะครับราดลงไปบนปลาทอดแค่นี้ก็น่ากินแล้วล่ะครับราคา450 บาทแล้วก็มีจ้อปูไส้ทะลักด้วยนะครับนี่เลยครับเนื้อแน่นๆจ้อลูกใหญ่เต็มคำราคา350นะครับแล้วก็มียำชะครามกุ้งสดโบราณชะครามเป็นพืชพื้นเมืองที่จะขึ้นตามชายฝั่งที่มีน้ำเค็มดังนั้นตัวของมันเนี่ยจึงมีรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรมเวลาเขาเอามาทำอาหารจะต้องต้มก่อนแล้วก็บีบน้ำออกก่อนที่จะมาปรุงนะครับทำได้หลายเมนูครับแกงส้มก็ได้หรือว่าจะยำแบบนี้ก็อร่อยนะครับเป็นยำใส่พริกเผาใส่กะทิแบบโบราณราคา170 บาทแล้วก็ถ้วยนี้เป็นแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวแกงส้มรสจัดจ้านปลาสดดีนะครับใส่ยอดมะพร้าวกรอบๆเป็นแกงส้มที่รสชาติครบเครื่องราคา240 เมนูโบราณที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งคือต้มข่าปลาสลิดกรอบอันนี้ดีนะครับปลาสลิดเขาจะเอาไปทอดก่อนถ้วยนี้150นะครับปลาสลิดกรอบน้ำต้มข่าก็รสชาติเบาๆกลมกล่อมสามารถซดน้ำได้เลยส่วนเครื่องดื่มก็แนะนำเป็นน้ำสมุนไพรที่ทางร้านต้มเองมีหลากหลายนะครับของหวานก็มีเป็นขนมไทยๆจับคู่กับไอศครีมโฮมเมดที่ทางร้านทำเองมีทั้งลอดช่องวัดเจดแล้วก็บัวลอยรสชาติหวานกำลังดีเลยเป็นร้านที่น่าพาพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่มากินมากๆเลยน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับทั้งบรรยากาศที่ดีและรสชาติอาหารที่อร่อยกลมกล่อมนะครับร้านอาหารบ้านขุนทวีจะเปิดบริการทุกวันวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับครัวปิด 2 ทุ่มเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ